ผมได้วันละ175 บาท ในความคิดสมัยก่อนนั้นนะครับ ตอนที่ยังไม่มีโซเชียลเลย ผมทำงานได้วันละ175 บาท แล้วผมก็เก็บตังค์แทบตายเลยนะ ซึ่งจะได้แบบแบงค์พันสองใบนะครับ แล้วผมก็เสียบในกระเป๋าไว้ แล้วก็คิดเสมอเลยว่า เฮ้อแล้วเมื่อไหร่มันแบบจะมีโอกาสแม้กระทั่งมอไซค์ก็ยังซื้อไม่ได้เลยนะ แล้วจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าที่จะได้ของสักชิ้นหนึ่งก็ จะต้องค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ ตรงนี้คือสิ่งหนึ่งที่พลาดนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆเราควรที่จะไปเรียนรู้กับคนที่เขาสำเร็จนะครับวันละนิดวันละนิด ดีกว่าที่ตัวเราเนี่ยไปคิดเอาเองนะครับ ว่าจะทำยังไง เพราะว่าการที่เราจะ move ตัวเองไปหาคนที่เขา สำเร็จได้นะครับ เราไปเรียนรู้เขาไปรู้เทคนิคเขาว่าเขาทำยังไงเขาไปหาคืนเงินยังไงนะครับ แล้วพอวันหนึ่งเราทำได้ เราจะรู้สึกเลยครับว่าถ้าเราไปคิดแบบครั้งก่อนเมื่อสมัยก่อนที่ได้วันละ175 บาท แล้วก็เก็บเงินนานมากหลายเดือนเลยเรากว่าจะได้เงิน 1,000 บาท 2,000 บาทเนี่ย มันทำให้เรา มี mindset แบบเก่าครับ พอเราคิดใหม่ พอเราวางแบบใหม่ เราไปเรียนรู้คนสำเร็จสักนิดนึงเนี่ยเขาจะบอกเทคนิคเราเลยว่าเราจะต้องทำยังไง เราไปอยู่ในจุดที่ เราได้มากกว่านี้ไหม เรามีความสามารถอะไรหรือยัง เติมความสามารถนั้นเข้าไปแล้วมองว่าโอกาสของการที่จะไปทำงานในอุตสาหกรรมนั้นเนี่ย มันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนกว่าเราจะได้เงินก้อนนั้นมาครับ แล้วพอเราได้มอเตอร์ไซค์มาในครั้งแรกกว่าผมจะได้ก็ช้ามากๆเลยครับ เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาก็ใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อประหยัดค่าเดินทางนั่นเอง แต่ก่อนก็ยังไม่กล้า พอเราเริ่มที่จะ ลองนะครับ ลองที่ซื้อมาแล้วก็ลองใช้ดู แล้วก็มานั่งบวกลบคูณหารนะครับ ก็ประหยัดค่าน้ำมันไปเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างน้อยมากในสมัยนั้นนะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่า อ๋อ คนที่เขาสำเร็จเขาคิดแบบนี้เขาสอนแบบนี้นะครับ กว่าผมจะเข้าใจผมก็ โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันครับ วันนี้ก็เลยเอามาแชร์บอกว่า อยากจะบอกว่าเราลองไปศึกษากับคนที่สำเร็จวันละนิด ดีกว่าที่เรามานั่งคิดไปเองคนเดียวครับ